เก๋ไก๋ร่วมทีมบวงสรวงก็รักมันปักใจ แฟนคลับเซอร์ไพรส์จัดรถไอติมมาให้ ในที่สุดก็ได้ฤกษ์เปิดกล้องกันแล้วสำหรับละครเรื่องใหม่ของทางช่อง สาม ก็รักมันปักใจ ที่ได้นางเอกใหม่แกะกล่องอย่างสาวเก๋ไก๋สไลเดอร์ และพระเอกสุดฮอตอย่างหนุ่มกองทัพพีคมาร่วมแสดงในละครเรื่องดังกล่าวด้วย โดยล่าสุดทางด้านของเก๋ไก๋ก็ได้มีการโพสต์ภาพของการเดินทางไปร่วมบวงสรวงกับทีมงานนักแสดงอีกหลายท่าน และหนึ่งในเซอร์ไพรส์ของงานที่แม้แต่ตัวเก๋ไก๋เองก็ไม่คิดว่าจะได้เจอก็คือ มีกลุ่มด้อมหรือแฟนคลับของเก๋ไก๋ได้ลงทุนนำรถไอติมมาเซอร์ไพรส์กันถึงสถานที่บวงสรวงเลยทีเดียว งานนี้ก็ทำให้เก๋ไก๋รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก เพราะไม่คิดว่าจะได้มาเจอเซอร์ไพรส์น่ารักๆแบบนี้นั่นเอง